สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน วันนี้เรามาพบกันในเกม Uncle Panko's Terrible Little Farm นะครับ หรือเรียกในชื่อภาษาไทยว่า ฟาร์มเล็กๆ อันน่าสะพรึงกลัวของลุงปังโกะ มันเป็นยังไง เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ หลานชายสุดที่รัก ทักทายนะสตีเฟน เนี่ยฉันเอง ลุงปังโกะไง หวังว่าแกจะสบายดีนะ พ่อแม่ของแกนะบอกฉันว่า เดี๋ยวแกก็ใกล้จะเรียนจบแล้วนี่ ประสบความสำเร็จแล้วเนาะ เควินติน รู้สึกว่าเมื่อวานเนี่ยแกยังเพิ่งเดินได้ เพิ่งพูดได้ แบบเบาะอยู่เลย ตอนเนี้ยแกก็โตเป็นหนุ่มละ ดูสิเวลามันผ่านไปไวเหลือเกิน พอมองย้อนกลับไปนะ รู้สึกว่า ฉันเนี่ยไม่เคยเจอแกเลยนะ ตั้งแต่ตอนนั้นนะ ตั้งแต่แกยังเป็นเด็ก และด้วยเหตุนั้นเองเนี่ย ฉันก็ขอโทษด้วยนะ ฉันน่ะยุ่งอยู่กับที่ฟาร์มมาโดยตลอด ซึ่งก็นำมาสู่จุดที่ทำให้ฉันน่ะเขียนจดหมายฉบับนี้ขึ้นมา ฉันน่ะอยากชวนแกมาใช้เวลาฤดูร้อนน่ะซัมเมอร์เนี่ยที่นี่กับฉันไง มันก็ดีนะถ้าจะมีคนมาช่วยงานที่ฟาร์ม เราจะได้ทำความรู้จักกันตั้งแต่ช่วงเวลาที่เราสูญเสียไปไง ถ้าอยากรับข้อเสนอของฉันนะเจเรมี่ อย่างเดียวที่แกต้องทำก็คือนั่งรถบัสไปที่สุดสาย เขตเกือบออกนอกเมือง ในเมืองถัดไปนี้ แล้วพอลงรถบัสมา ก็เดินตามทางหินลูกรัง ที่ทอดตัดผ่านป่ามา ฟาร์มของฉันน่ะจะอยู่แค่ตรงหัวมุมนั่นเอง แล้วเจอกันนะ จากลุงปังโกะโอเคนะครับ เราก็จะไปช่วยงานที่ฟาร์มลุงปังโกะนะครับ แต่ว่าที่รู้สึกแปลกๆก็คือ ทำไมลุงปังโกะเนี่ยเขาเรียกชื่อเราไม่ซ้ำกันเลยครับ เควินตินบ้างล่ะ เจเรมี่บ้างล่ะ มันคืออะไรครับเนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ว่าหวังว่า เราจะได้มีความสุขในใช้ชีวิตหน้าร้อนกับลุงปังโกะที่ฟาร์มของเขากันนะครับ ก็อยากรู้เหมือนกันว่าลุงเขาจะให้เราทำอะไรบ้าง แล้วทำไมแท็กเกมนี้เขาถึงเขียนว่าเกมสยองขวัญ ภาพก็ดูน่ารักดี บรรยากาศก็ดีดี ไมเคิล my boy ฉันน่ะดีใจนะที่แกน่ะมาเยี่ยมฉัน แต่ว่าโชคไม่ดีเลยที่ สิ่งที่ไม่คาดคิดอ่ะมันเกิดขึ้น ฉันก็จะไปจากบ้านนี้ประมาณสักวันสองวันนะระหว่างที่นายมาอยู่นี่ ดังนั้นน่ะ แกก็ ฝากช่วยทำงานรอบๆบ้านเนี่ยรอบๆฟาร์มเนี่ยจนกว่าฉันจะกลับมาได้ไหม ฉันรู้นะว่ามันขอกันมากไปหน่อยนะ ทั้งที่แกจะได้อยู่ต้องอยู่คนเดียว แต่ถ้าใครที่จะทำได้นะก็มีแค่แกเท่านั้นแหละโรเบิร์ตโรเบิร์ต ฉันทิ้ง คำสั่งคำแนะนำเนี่ยไว้รอบบ้านละ ให้คอยช่วยแกละ แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะ หลังจากที่ฉันกลับมาแล้วเนี่ยฉันจะทำงานส่วนมากของรอบๆฟาร์มนี่เอง กุญแจของประตูหน้าบ้านนะมันซ่อนอยู่ใต้กอบลินตัวเล็ก ตรงปากทางเข้าบ้านเนี่ยแหละ ส่วนห้องของนายเนี่ยก็จะอยู่ตรงชั้น2ทำตัวตามสบายเลยนะ จากลุงปังโกะ นี่มันไม่ใช่กอบลินเนี่ยนี่มันโนม ลุงปังโกะนี่ก็ ชื่อผมก็จำไม่ค่อยจะถูก ยังมามั่วอีก ปิดประตูบ้านให้เรียบร้อย มีทีวีมีนาฬิกา โซฟาหลายตัว มีพิมพ์ดีดโอ้ ลุงปังโกะนี่เขาก็ใช้ชีวิตมัธยัสถ์ดีนะครับ แต่เราไปดูห้องนอนเราก่อนดีกว่า เห็นลุงเขาบอกชั้น2ลุงปังโกะนี่ก็ ตกแต่งบ้านได้ แปลกดีเหมือนกันครับเนี่ย ไม่ใช่ห้องนี้ ไม่ใช่ห้องนี้อ่ะเหลือห้องเดียวละ ห้องนี้เนี่ยแหละ โต๊ะ เตียงมีกีตาร์ให้เล่นด้วยเล่นได้ไหมไม่ได้ ตกแต่งบ้านได้เยี่ยมยอดมากครับลุงปังโกะ อันนี้อะไรห้องอะไร อ๋อห้องน้ำ ชักโครกพร้อมซิงค์ พร้อมอ่างอาบน้ำก็มีโอ้สบายแล้วครับ ชีวิตบ้านนอกอ่ะมันอาจจะไม่แย่อย่างที่คิดก็ได้มาอยู่ตามฟาร์ม ครับเรามาเช็ค นี่ออกมานอกบ้านละนี่น่าจะเป็นฟาร์มของลุงปังโกะ มีโน้ตแปะอยู่น่าจะเป็นโน้ต ที่คุณลุงเขาแปะไว้ให้ เลนนี่เลนนี่อีกแล้วโอ้ยลุงนี่จำชื่อผิดตลอด แสดงว่านายหาลงนาเจอแล้วสิ วัวในเนี้ยมันค่อนข้างจะ ดื้อๆนิดนึงนะโดยเฉพาะช่วง วันเสาร์วันพฤหัส วัน พุธวันอะไรนั่นแหละก็เกือบทุกวันทุกเดือน แต่ถ้าได้ยินเสียงอะไรแปลกๆออกมาจากข้างในโรงนานะ ไม่ต้องไปสนใจใส่ใจ ฉันให้อาหารมัน แล้วก็ล็อก ประตูไว้แล้วก่อนที่ฉันจะไป ดังนั้นน่ะ พวกมันไม่น่าจะเป็นปัญหากับแกเท่าไหร่หรอกในวันนี้ แต่พรุ่งนี้นั่นแหละ ฉันอยากจะให้แกน่ะพามันออกมากินหญ้าซะหน่อย ประตูของโรงนาเนี่ย แขวนอยู่ตรง ประตูทางเข้าบ้านนะ อย่าลืม ล็อก ประตูเนี่ย ไว้จนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้นพรุ่งนี้เช้า ก็คือพรุ่งนี้เราก็ต้องมาปล่อย วัวออกมากินหญ้านะครับ ก็ ไม่ยากเท่าไหร่ครับ ภารกิจที่คุณลุงเขาให้ไว้ หลานชาย ขออภัยนะ แต่ว่าฉันลืมบอกไป บางสิ่งบางอย่างที่สำคัญมาก ชีวิตเนี่ย ในป่าเขาเนี่ย มันอาจจะลำบากกว่าชีวิตในเมือง โดยเฉพาะตอนกลางคืนนะ แต่ไม่ตลอดหรอก แต่ว่าบางทีเราก็ต้องระมัดระวังกันบ้าง ซึ่ง ก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินน่ะ ในแต่ละวันน่ะ ฉันขอให้แกน่ะเข้าไปในบ้าน แล้วก็อยู่ในบ้านจนกระทั่งพระอาทิตย์จะขึ้นอีกรอบนะ วันนี้เป็นพิเศษเลย ต้องปิดประตูแล้วก็ล็อกกลอนน่ะ อยู่แต่ ล็อกกลอนประตูหน้าบ้าน ล็อกกลอนประตูหลังบ้าน แล้วก็ตามด้วยประตูหน้าบ้าน ใน ออเดอร์นั้นก็คือหลังแล้วก็หน้านะ หลังแล้วก็หน้าจำไว้ หลังแล้วก็หน้า ก่อนเข้านอน ด้วยแล้วกัน โอเคครับ หลังไปหน้า ผมเชื่อฟังคุณลุงนะครับ หลัง กดชิปวิ่งนะครับ ไปหน้า โอเค วิ่งได้ เกมนี้วิ่งได้หมายความว่าไงครับ หมายความว่า โอ้ยคิดมากไปเองนะครับ คุณลุงก็ ให้เราไปพักผ่อน นอนหลับ แล้วก็พักผ่อนนอนหลับกันดีกว่านะครับ ตื่นมาพรุ่งนี้เช้าก็ต้องมา ทำงานรอบๆฟาร์ม นอนพักผ่อนเอาแรงก่อน เช้าวันใหม่ สดใส ไปกันเถอะครับ ไปทำไร่ไถนากันดีกว่า เท่าที่ดูแล้วก็เป็นเกมที่สงบสุขดีนะครับ บางทีอาจจะน่าเบื่อไปด้วย ซ้ำ โอ๊ย ลืมกุญแจเลยครับ ต้องกลับไปหยิบกุญแจก่อน ลุงบอกกุญแจมันอยู่ตรงประตูหน้าบ้าน อันนี้ไงครับ กุญแจ เปิดออกมา โอ้วัววัว เฮ้ยเร็วเฮ้ย เออเอาวัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้ไปไหนตัวเฮ้ยกลับมานี่ หนีไปไหน ถ้าแกหนีไปแล้วก็ลุงปังโกะด่ายับแน่เลยรีบไปตามคืนมา จะหนีไปไหนแล้ว กลับมานี่ เฮ้ยไกลละไกลละไกลละเดี๋ยวก็ออกไปถนนโดนรถชนหรอกกลับมานี่ เฮ้ยเล่นตัวจังวะ กลับมานี่เร็วๆ ชอบนี่ต้อง ลากถูไถ นี่จริงๆ เสียงอะไรครับ เสียงมีคนเปิดวิทยุทิ้งไว้ในบ้าน ผมคิดไปเองก็ไม่รู้ เฮ้ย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  วิ่งเลยครับวิ่งวิ่ง อะไรเนี่ยลุงปังโกะมาติดโน้ตมาตั้งแต่เมื่อไหร่ โบเก้ ทนายกำลังงาน จดหมายฉบับนี้อยู่ก็หวังว่านายจะทำได้ดีนะฉันภูมิใจเหลือเกิน แต่นอกจากจะดูแลพวกวัวควายเนี่ยฉันก็อยากให้นายเนี่ยเก็บเกี่ยว พืชไร่สวนเนี่ยฉันให้หน่อยไอ้ต้นม่วงๆเนี่ย หยิบเคียวมาแล้วก็เปิดประตูไปจัดการเลย แล้วก็อย่าลืมระวัง สิ่งรอบข้างนะระหว่างที่กำลังเก็บเกี่ยวอยู่ ไร่เนี่ยมันอาจจะเล็กแต่ว่า มันก็มี พวก ตัว สัตว์ป่าเนี่ยอาจจะเข้ามา อยู่ในไร่เนี่ย ที่ต้นสูงๆเนี่ยดังนั้นก็ต้องสังเกตไว้ ถ้าหากว่าเรามัดระวังแล้วก็จะนายก็ไม่มีน่าจะมีปัญหาหรอกนะ ลุงครับฟาร์มลุงนี่ เริ่มไม่ค่อยจะน่ารักเท่าไหร่แล้วนะครับเมื่อกี้ผมเห็น สิ่งลี้ลับ แต่ว่า เราก็ต้องเชื่อมั่นคุณลุงครับ ก็ไม่ยากเท่าไหร่เนี่ยเก็บเกี่ยว เฮ้ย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  อะไรอะไรอะไร อย่ามาอย่ามาเจอพลังเคียวไปหน่อยเป็นไงล่ะ เฮ้ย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 มานี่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  เป็นไง มีอาวุธป้องกันตัวนะมีอาวุธป้องกันตัวนี่ ใครว่าไม่สู้คน มาเหอะไม่กลัวหรอก เฮ้ย เฮ้ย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  หลบไปหลบไป เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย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 ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร เฮ้ย โอ้ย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  ฟาร์มลุงก็ไม่น่าเบื่ออย่างที่คิดไว้เลยนะครับเนี่ย ตื่นเต้นกว่าที่คิดไว้มาก รีบจัดการเลยเร็วๆให้ไว โถ่เอ้ยคุณลุง คุณลุงต้องให้ผมมาจัดการอะไรอย่างนี้ด้วย ไม่โผล่มาแล้วสินะไอ้พวก อะไรสัตว์ประหลาดสีดำ ผมไม่รู้นะครับว่าเป็นผีหรือว่าเป็นวิญญาณหรือว่าเป็นสัตว์ประหลาดเป็นเอเลี่ยนหรืออะไร แต่ที่แน่ๆคือมันไม่เป็นมิตรแน่นอน ใกล้เสร็จแล้วครับ ทีนี้แหละ ได้ไปนอนดูทีวีตีพุงอยู่ในบ้านแล้ว ไม่ต้องมาเสี่ยงอันตรายอยู่นอกบ้านเจอกับอะไรก็ไม่รู้ โอ้ยเรียบร้อย อะไรเนี่ย คุณลุงเล่นแกล้งผมอยู่ด้วยเนี่ยมีกล้องอยู่ด้วยเนี่ย อำกันเล่นหรือเปล่าเนี่ยคุณลุงคริสโตฟิลโอ้ยลุงจำชื่อผมไม่ได้เหอะ ผมยังไม่รู้เลยเนี่ยตัวผมเองชื่ออะไร ขอบคุณอีกครั้งนะที่ ช่วยทำทั้งหมดนี่ระหว่างที่ฉันไม่อยู่ ฉันสัญญานะว่าแกจะไม่ต้องใช้ชีวิตเนี่ย ช่วงฤดูร้อนเนี่ยที่นี่ ทำงานรอบฟาร์มไปโอ้ย ทำไมไม่พาวัวเนี่ยกลับเข้าไปในโรงนานะแล้วก็พักผ่อนนะใช้เวลาที่เหลือในวันพักผ่อน จะสั่นกระดิ่งนะข้างโรงนา3รอบพอดีนะต้อง3รอบเท่านั้นหลังจากนั้นเนี่ยก็ กลับเข้าบ้านไปได้เลย วัวมันจ้องตลอดเวลาเลยนะ ไม่ค่อยรู้สึกจะไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เข้าไปเข้าไปเข้าไป เข้าไปเข้าไปเข้าไป ปิดประตูล็อกก่อน ทีนี้แหละ ออกมาไม่ได้ละ กลับเข้าบ้านดีกว่าครับ อ่ะ เฮ้ยแกมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยอ่ะ ผมว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆแล้วครับ บ้านหลังนี้มัน ผิดธรรมชาติ อยู่ดีมีโน้ตมาวางแปะติดอยู่ได้ไง ยกเว้นลุงมันจะอำผมพวกผมเล่นนั่นแหละ ลุงปังโกะ โอ้ยอรุณสวัสดิ์ วันนี้ แกจะได้ไปเจอกับไก่ของฉันนะหรือว่าไข่ไก่ของฉันนะ มันน่าจะออกไข่ได้เยอะแล้วล่ะตอนเนี้ย อยากจะให้นายไปที่เล้าแล้วก็เก็บไข่มาหน่อย มีตะกร้าวางอยู่ตรง เคาน์เตอร์ในห้องครัวนะ เอาไปใช้เก็บไข่ได้เลยพอเก็บเสร็จแล้วเนี่ยก็มาวางตะกร้าไว้ที่เดิม อีกอย่างนะ ไก่เนี่ยมันชอบเป็นเหยื่อกับของสัตว์ป่าบริเวณนี้นะ แล้วไข่เนี่ยก็เป็นที่ต้องการของไอ้พวกสัตว์ป่าแถวนี้มากดังนั้นอ่ะ ให้ระวังตัวไว้ให้ดี อย่าให้อะไรเข้ามา ลอบเข้ามาข้างหลังระหว่างที่แกกำลังเก็บไข่ อยู่ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือมีความสุขให้เก็บไข่อย่างมีความสุข ลุงปังโกะนี่เข้ามาในห้องผมตอนผมหลับอยู่นะครับลุงไม่ตลกนะครับลุง แต่ก็ไม่มีอะไรมากครับ เก็บไข่แค่เก็บไข่มันจะไปยากอะไรครับ เฮ้ย ได้ข่าวว่าเมื่อวานนี่ เดี๋ยวก่อน มันอยู่หลายที่ได้ยังไง แต่ก็ช่างมันนะครับอย่าไปคิดมากกันดีกว่า ลุงเขาอาจจะกำลังทดสอบเราอยู่ก็ได้เป็นบททดสอบของคุณลุง ว่าเราคู่ควรกับฟาร์มนี้หรือไม่ ไปครับเก็บไข่ ลุงเขาบอกให้ระวังแต่ผมไม่รู้ต้องระวังอะไร โอเคครับผมรู้แล้วครับเร็วเก็บ ไม่ได้รับประทานผมแล้วครับ ลาก่อนนะ สัตว์ประหลาดสีดำ ปิดประตู ปิดประตูสิ โถ่ไม่ปิดประตูก็ได้ นะ ผมว่าคุณลุงนี่ มีพลังจิตหรือเปล่าครับลุง ทำไมลุงถึง ทำงี้ได้ โอ้ย my boy ขอบคุณอีกครั้งนะที่ช่วยงานรอบฟาร์มเนี่ย บางทีฉันรู้ว่ามันอาจจะไม่สนุกเท่าไหร่นะแต่ว่า ด้วยการอยู่คนเดียวเนี่ยแต่ว่าฉันหวังว่าแกน่าจะ รู้สึกจะรักฟาร์มเนี่ยเท่าที่ฉันรัก ลุงนี่ก็เป็นคนดีเหมือนกันนะครับเขาอยากจะสอนเราให้แบบ รักฟาร์มนี้เหมือนที่เขารักฟาร์มนี้ หลังจากที่นายได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยสำหรับวันนี้แล้วนะก็ใช้เวลาที่เหลือของวันเนี่ยทำอะไรก็ได้เลย ว่าจะไป นอนหรือว่าจะไปพักผ่อน ตอนเหนื่อย ฉันคิดว่าฉันไม่ได้ลืมอะไรหรอกลุงไม่ตลกนะลุง ลุงไม่ตลกนะลืมอะไร ผมว่าลุงลืมบอกอะไรหลายอย่างมากเลยครับ เรื่องสัตว์ประหลาด เอเลี่ยนหรืออะไรเนี่ยลุงแถวบ้านลุงเนี่ยมีหรือเปล่า ล็อกประตูหรือเปล่า โอเคครับประตูล็อกอยู่แล้วกุญแจวางอยู่ครบ เปียโนเล่นไม่ได้ ทีวีเปิดไม่ติด ดังนั้นเราก็ไม่มีอะไรทำแล้วครับผมขอเช็ครอบบ้านก่อนสักรอบ ตรวจเช็คความเรียบร้อย ว่ามีอะไร หลบซ่อนอยู่หรือเปล่า งั้นก็ต้องไปพักผ่อน นอนหลับ ทำไมผมตื่นมาตอนดึก ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆด้วยครับ เสียงเหมือนวิทยุซ่าๆ คุณลุงกลับบ้านแล้วเหรอลุง คุณลุงครับ คุณลุง คุณลุง คุณลุงมาก็บอกกันดีๆดีครับไม่ต้องมา ทำให้ผมกลัวอย่างนี้ด้วย ลุง นี่มันไม่น่าใช่ลุงแล้วนะครับ หลานชาย ฉันคิดว่าฉันลืมบอกอะไรไปบางอย่าง อะไรที่ฉันไม่เคยลืมมาก่อนเลย ไอ้กอบลินเนี่ย ที่นายเอากุญแจบ้านมาเนี่ย ตอนที่นายเข้าบ้านมาครั้งแรกจำได้ไหม มันมีโอกาสนะที่ กอบลินนะจะถูกเปลี่ยนแทนที่ด้วยโนม แต่ว่ามันถ้านายเอากุญแจจากมันไปเนี่ยก็หมายความว่า แกน่ะชวน มันเข้ามาที่อยู่ในบ้านเราแล้ว แต่ฉันน่ะก็ไม่ได้มีโนมอยู่ในบ้านนี้ด้วย แต่ว่าเพื่อนบ้านของฉันน่ะมี และ เพื่อนบ้านของฉันคนนั้นเขาก็ไม่ชอบแบ่งโนมกับใคร ฉันจะไม่ทำให้มันดูดีนะแต่ว่าตอนนี้นายตกอยู่ในอันตราย ระหว่างที่นายอ่าน โน้ตฉบับนี้จบน่ะ ฉันคิดว่านายจะมีเวลาเหลือประมาณ1 นาที ก่อนที่ ที่จะหามีเวลา1 นาทีที่จะหาโนมในบ้านนี้ และเอามันคืนเจ้าของ ก่อนที่เจ้าของคนเนี้ย จะเข้ามาในบ้านเพื่อเอาไป ค้นหาทุกที่ ทุกที่ที่ คิดว่าจะมี ตามมุมห้องตามตู้ตามโต๊ะทุกอย่างทุกที่มันอาจจะซ่อนอยู่ที่ไหนก็ได้ และหาเจอแล้วเมื่อหาเจอเมื่อไหร่เปิดประตูบ้านแล้วก็โยนมันออกไปเลย นั่นแหละตามนั่นแหละโยนมันออกไปนอกบ้านเลยนะ หาสิครับหาสิครับ อยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน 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 อยู่ไหนห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำไงห้องน้ำห้องน้ำ ห้องน้ำ กุญแจกุญแจเปิดอะไร โนม วิ่งนะครับวิ่ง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  รอดตายนะครับ โอเคแล้วกุญแจนี่เราไปทำอะไร คุณลุงไม่ได้พูดถึงกุญแจ กุญแจเปิดห้องนี้เหรอไม่ใช่ กุญแจเปิดห้องนี้ มันอะไรเนี่ย เตาไฟอะ เครื่องทำน้ำอุ่น พระเจ้าช่วย แต่มันคาร์บอนมอนอกไซด์รั่วนี่ รีบออกจากมันก็จะหายใจเข้าไปหลายวันแล้วนี่ รีบไปจากที่นี่เร็ว Ending 1ได้เวลาเข้าโรงพยาบาล โอเคครับ ถ้ามันมี ending 1เนี่ย ก็หมายความว่ามันก็ต้องมี ending 2 ending 3 ending 4 ending 5 นะครับ หรือยังไงก็ไม่รู้ แต่เท่าที่ผมรู้ก็คือ เรื่องสยองขวัญที่เราเจอทั้งหมดเนี่ยในฟาร์มเนี้ยมันมาจากการที่เรา สูดหายใจเอาคาร์บอนมอนอกไซด์เข้าไป อาจทำให้เกิดภาพหลอน จิตใจเนี่ยผิดปกติ ดังนั้นน่ะ ผมก็ ขอสรุปได้ว่าเกมเนี้ย เป็นเกมที่ค่อนข้างดีเลยครับ ให้บรรยากาศ น่ารักน่ารักแต่ก็ยังมีความสยองขวัญหน่อยๆให้พอได้ตื่นเต้นตื่นเต้น แต่ก็ไม่ถึงขั้นที่แบบ เต็มหน้าจอแบบ วูบวาบอย่างนี้ ถ้าหากว่าอยากเล่น ending อื่นอีกอยากให้เจอ ending อื่นอีกนะครับก็ ลองโหลดมาเล่นเองได้เลยครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใน description นะครับ ทุกคนก็ลองไปโหลดมาเล่นดูได้เลย ลองดูว่าอาจจะเจอ ending อื่นอีกไหม โอเคครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ